ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่กับผม patter1905 ในช่องภูมิพัฒน์คำมูกันอีกเช่นเคยนะครับ อ๋อวันนี้เราจะมาเล่น Blox Fruits ตอนที่3กันต่อนะครับ โอ้โนเขาเปลี่ยนมาเป็นไพรัตด้วยกันครับเขาเปลี่ยนมาเป็น อย่างแรกครับ ฉะนั้นเราควรไปตีกอริลลากันดีกว่านะครับฉะนั้นโอเค เราควรจะไปที่กอริลลานะครับตรงไหนอะ เอาทางนั้นครับไปกัน อ๋อเขาไม่ได้ตามล่าผมครับ โอเคทำมันนี้กัน เขาจะ เอา ทำไมมันอ๋อผมจะต้องกด spacebar รัวๆเดี๋ยวนะครับผม แปลงเป็นพระก่อน กอริลลา นายดีก่อน มันก็โอ้ไม่เดี๋ยวนะ ก็ค่อนข้างยาก เดี๋ยวนะเขาควิกกาวได้ เลือดกลับมาดีก่อนนะ โอเค อันนี้เอาไปโอเค เดี๋ยวพักโอเค นะครับผม พยา อีพิกแท็กแอคซี เรียบร้อยครับเป็น box launcher นะครับ ผมไม่รู้อะไม่มียา เอากราวสแมัชไปกินเอา ไม่นะ ผมตายครับ ช่างมันครับผมอย่างน้อยผมก็ต้องมาตรงนี้ก่อนเลือดผมมันน้อย มาโจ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 ยิงอ่ะฮยายะฮยายะฮยายะเรียบร้อยครับฮยายะเรียบร้อยเรามาถึงนี่แล้วครับ มาเป็นร่างพระต่อ อ๋อ โดนลิง สวัสดี เจ้าลิง เอา ใหม่ครับ ผมผิดพลาด เรื่องสอง โอเคเรียบร้ ย เอา ควิงอย่างนี้ก็ได้ ไปโดนครับเอาสแมัชด้วย เอาโดนสองอันนะครับ ก็จะโดนสองอันแล้วก็อันนี้ด้วย Impact ออกไปกินด้วยนะ เขาก็โดนผมกินเรียบไปหน่อย อย่างแรกคือ ควิกครับเขาหลัง เรียบร้อยโอ้เอาเฮ้ย ทำผิด เอาเลยครับตีอย่างเดียวแล้ว จูฮู จู ก็ครับ เอาคำ ชื่อโอเคเป็นหมัดสแมัชใช่ไหม มันแมทโดนผม อัดไปแล้วนะครับนั้น ร้อยครับ อายา อายาโอ้ย โอเค อย่าครับเขาพูดอะไรอาจารย์ผมเขาบอกว่าอะไรเนี่ย เขาหมายถึงอะไรอ่ะ โอ้ย เดี๋ยวนะครับผม ได้หนึ่ง สอง สแมัช ทำลายครับ งอ ลงไปก่อนครับเลือดผม ไม่เหมาะสำหรับการ ตีแบบควิกเลย มันโอเคไปไป ว่าผมเกือบตายสิ่งเนี้ย โชคดี รอดตายไปครับ เขาตามมาครับ ชึบ ยังขึ้นมาไม่ได้ ต้องคอมแบท หนึ่งสองกราวสแมัช โอ้ เอ็กแม็ก โอเค เรียบร้อย ฮ่าฮ่า เอาอาจารย์ผมหายครับ อาจารย์ โอ้โห รอยอีกผีอ่ะ เดี๋ยวผมถามว่าอาจารย์เขาอยู่ไหนก่อนนะครับ ผมงงว่าอาจารย์แกไปไหนนะครับ อาจารย์แกไปไหนผมยังไม่รู้เลย ผมยังไม่ได้หาอาจารย์ก็ เดี๋ยวนะ อาจารย์แกน่าจะไปไปแล้วนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ ผมว่า นี้ก่อนก็ได้นะ ตายไม่ว่ามึง หนึ่งสอง โอเคส่งพลังไป โอครับ เรียบร้อยครับ เฮ้ยอย่าไม่เอาไม่เอาตัวอื่นเดี๋ยวนะครับเขามันล่อตัว เรือผมเนี่ย เล็กมากเลยครับ ทำไมเป็นเสียงนี้ ผมเจอ กับ ใครเนี่ย ไม่รู้อะ Middle Town ปราสาท เท่าไหร่เนาะ คืออะไร เอ้า โน่ แล้ว เวลโอ้ไพเรตอันนี้เวลเยอะ นี่เวลเยอะมากอย่าเพิ่งครับ กลับบ้านกันก่อนครับย่า โอเคกลับบ้านกัน ไม่อยู่แล้วครับปราสาทอันนี้ มาเป็นทะเลแล้วกันป่า ไอ้ Middle Town อ่ะผมพยายาม ผมจะพยายามหาทั้งหมด เพราะว่า อันนั้นมันเป็น Blox Fruit เฮ้ยถามอาจารย์ก่อนอาจารย์บอกสวัสดี แกจะตอบมาไหมครับผม มีอาจารย์นะครับ อะไรไข่เนี่ยผมรู้ ซูเปอร์ซัส ลืมสตอน ลืมเซ็ต อ๋อเกินนี้สบายใจสบายใจ สบายใจได้ครับ เราสบายใจได้ครับ ผมเป็นพระเจ้าผมเป็นพระ ก็ยอย่อ คนพระนี่มัน ประมาณ เพราะว่าคลิปนี้น่าจะพอแค่นี้นะเนาะ เพราะว่าพร้อมกับสำรวจ แต่ว่าผมพยายามจะ ยู ฮู ผมว่าคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับผมว่า ยืนคือแค่นี้ละกัน เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ย อันนี้คนละอัน เจ้าหน้าที่ โอ้ my god แต่ละอันเนี่ย คือเขาโจมตีกันเหรอ โอ้โน เขาแย่มากอะ ไปนะครับ โอเคป่ะ ตัวนู้นมันชุบอยู่ มันพระ จ้า กาวสแมักกาวสแมัก กาวสแมัก ตายครับเรียบร้อยยูฮู เริ่มต่อกับอามากันต่อยูฮู ฟาร์มคลิป ผมว่า โอ้ เอาฆ่าลิงกันหมดเลยอะ เดี๋ยวผมพยายามหาลิงกันก่อนนะครับ ผมกำลังฟาร์มจ้า โอเคนะครับพยายามหาลิงกันสักครู่หนึ่งทำเจอแล้วครับ Let's go Let's go ครับ โอเคครับ โอเค มาเป็นคนธรรมดาละ แล้วก็ โอเค คริสต์มา เรียบร้อยครับคลาสสิกเลยใช่จ้ะ มาต่อกันต่อเลยครับ จ้า ฮยา วันนี้เรามาฟาร์มที่เกาะลิงเนาะ นั้นก็คงเข้าใจเกาะลิงกันนะครับ โอ้เห็นแล้ว จะบอกครับ โอเคต่อกัน มาต่อกับ battleground ผมเอง หมูชิ้นเดียว เรียบร้อยครับ ชึบ กาวสแมัคครับ ชึบเรียบร้อยแล้วก็พุ้ยโอเค สุดยอด Let's go ต่อ มากันต่อครับ เอาลิงเรามากันต่อ นะครับ หนึ่งสอง เห็นไหมครับ เยี่ยมมา โอเคผม ผมไปหาอาจารย์ก่อนนะครับ ว่าอาจารย์เขาฟัดกันอยู่ อย่าไปกวนท่านครับ ถ้าทุกอย่างโอเคผมก็จะ อาจารย์ อาจารย์ ผมคิดว่าคลิปนี้ยาวมากนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มนู่นฟาร์มนี่ไปด้วย ทำไมเขาจะต้องมารุมกันที่นี่เนี่ย อ๋อ เขาจะ นะครับ อะไร งั้นผมคิดว่า วันนี้ผมว่าผมจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคลิปนี้ก็อยากอย่าลืมกดไลค์กดซับกด subscribe ช่องภูมิพัฒน์คำกันด้วยนะครับ และวันนี้ สวัสดีครับยูฮู